พูดถึงในแง่ของพยานหลักฐานเนี่ยนะครับทางฝั่งผู้ร้องคนหนึ่งก็คือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับเมื่อวานนี้นะครับยังคงเดินหน้ายื่นหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาคดีในกรณีที่กกตเนี่ยตั้งคณะกรรมการไต่สวนเอาผิดนายพิธาหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลตามมาตรา 151 นะครับหลักฐานที่ว่าที่คุณเรืองไกรไปยื่นเนี่ยนะครับก็จะมี 1คำชี้แจงของนายพิธาที่โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวต่อกรณีที่ถูกกกตเนี่ยนะครับตั้งประเด็นเรื่อง 151 นะเรื่องการถือหุ้นสื่อ สองก็คือเรื่องของรายงานการโอนหุ้น ITV ของนายพิธาไปยังนายภาสินลิ้มเจริญรัตน์เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมและ 3 เป็นสำเนาหมายเหตุประกอบงบการเงินของ ITV เมื่อ 31 มีนาคมปี 66 นะครับ นายเรืองไกรนะครับก็ได้บอกว่าการไต่สวนของคณะกรรมการไต่สวนตามมาตรา 51 ของกกตเนี่ยควรมีการพิจารณาหลักฐานเหล่านี้ที่ตัวเองนำมายื่นให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชี้แจงของนายพิธาผ่าน Facebook หรือการที่นายพิธาจำไม่ได้ว่าโอนหุ้นเมื่อไหร่ซึ่งตนก็พบว่าโอนหุ้นกันในวันที่ 25 พฤษภาคมจึงนำหลักฐานนี้มายื่นกกตรวมถึงหมายเหตุประกอบงบการเงินในไตรมาสที่ 1 วันที่ 31 มีนาคมนะครับซึ่งมีการระบุชัดว่ามีการทำธุรกิจสื่อในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะครับซึ่งจะมีการระบุว่าจะรับรู้รายได้จากการทำสื่อในไตรมาส 2 ซึ่งธุรกิจสื่อตรงนี้ก็เป็นงานบริการต้องมีการส่งมอบก่อนถึงจะรับรู้รายได้นะครับทำให้มีการระบุว่าจะรับรู้รายได้ในไตรมาส 2 พร้อมแนบหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นบริษัท ITV บางส่วนในปี 61 และ 62 นะครับซึ่ง คุณเรืองไกรเนี่ยนะครับก็บอกว่าประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่เรื่องนี้นะครับเรื่องปลุกผี ITV ต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงเรื่องคลิปเรื่องอะไรด้วยเนี่ยแล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมว่ายังมันไม่ใช่สาระสำคัญของคดีนะครับที่จะเอาแพ้เอาชนะกันได้นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับ
เจอคลิปผู้ถือหุ้นรายหนึ่งบอกว่าเอ๊ะไม่ตรงที่อัดไว้ ก็เป็นเรื่องใหญ่โต โอ้ดีอกดีใจว่าประเด็นเนี้ยรอดแล้ว ไม่มีอะไรเลยในกอไผ่สำหรับคนที่ตรวจสอบและคนที่ดูนะครับเพราะอ่านทั้ง14แผ่นวาระการประชุมเนี่ยนะครับ ต่อให้บันทึกตรงหรือไม่มีคำถามหรือมีคำถามมากกว่านี้ นะครับ ก็ไม่ทำให้ข้อกฎหมายของรัฐธรรมนูญเปลี่ยนไปและข้อเท็จจริงที่นำมาร้องเปลี่ยนไป ข้อกฎหมายคืออะไร กฎหมายบอกว่าผู้สมัครต้องไม่เป็นผู้ถือหุ้น นะครับเอาท่อนนี้ก่อนนะฮะ ผมก็เอาพยานเอกสาร ที่คัดมาจาก ศูนย์รับฝากและก็กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ก็ชี้ให้เห็นเป็นพยานแนบคำร้องว่าปรากฏพยานหลักฐานในใบบมจ006 16 ปี 51 ถึง 66 มีชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่อยู่เปลี่ยน3รอบ นะครับใน 16 ปีเนี่ยจำนวนถือหุ้น 42,000 หุ้นหุ้นละ 5 บาท เลขหมายใบหุ้นลำดับที่แจ้ง เปลี่ยนทุกปีผมก็นั่งแกะ ทุกปีแล้วก็ย่อก็แจกพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้ว อันนี้ก็คือส่วนประกอบที่ ทำไมถึงร้องว่าเป็นผู้ถือหุ้นเพราะเอกสารปรากฏนะครับส่วนท่านจะแก้ว่า ถือในนามใครในทายาทอะไรก็สุดแล้วแต่ท่านมีสิทธิ์แก้ต่างได้ นะครับเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมไอ้ที่ดีอกดีใจตีโพยตีพายกันเนี่ยนะเคาะกิ๊บเคาะระฆังกันเนี่ย ว่าใช่แล้วเนี่ยทางรอด ผมว่าไม่ใช่ปัญหาเลยไม่ใช่ประเด็น นะครับเพราะอะไรฮะ สิ่งที่ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอันหนึ่งที่จะบอกเนี่ยคืออันที่3งบการเงิน Q1 ไตรมาสที่1สิ้นสุด31 มีนา 2566 นะครับเขาขึ้นเว็บ ITV แล้ว มีตั้งแต่นะครับในงบการเงินจะไม่เห็นรายงานสอบทานของผู้สอบบัญชีนะครับ เห็นตั้งแต่งบดุลงบกำไรขาดทุนงบเปลี่ยนแปลงงบนั่นงบนี่ แล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงิน ในหมายเหตุประกอบงบการเงิน Q1 อันนี้เป็นสาระสำคัญเพราะเป็นเอกสารที่ต้องส่งตลาด ทุกครั้งสำหรับบริษัทมหาชนทั้งที่อยู่ใน ซื้อขายอยู่หรือว่าถูกพักอะไรต้องส่ง นะครับ อันนี้ระบุชัดว่า24 กุมภาพันธ์ 66เขาทำธุรกิจ สื่อผมหน้าตาเหมือนพ่อมดหมอผีไหม ไม่ใช่คนเดียวครับ จะ แน่นอนนะทำในห้องนอนด้วยครับ ผมไม่มีอะไรที่ไปคิดเกินเลยมีหน้าที่ร้องก็ร้อง ตรงไหนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ถูกร้องก็มาส่งให้ แต่ผมจะไม่ชี้นำสังคมก่อนกระบวนการก่อนเจ้าหน้าที่เขาจะพิจารณาตัดสิน วันนี้กระบวนการทางสังคมเนี่ยชี้นำกันชอบใครข้างไหนข้างนั้นเชียร์กันอีลุงตุงนางเลยหมด แล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานตรวจสอบมีกระบวนการยุติธรรมของศาลไว้คอยตัดสินไว้เพื่ออะไร